วันนี้ก็เอาดินมาลงที่บ่อตัวเองนะครับผม เพราะเนี่ยแถวนี้มันอันนี้ น้ำมันเซาะลงนะครับผม ก็จะเอามาลงสักหกเที่ยว ตรงนี้ก็ต่ำ น้ำเซาะเนาะ น้ำเซาะลง เนี่ย มันเซาะมาเซาะมาทะลุมาเนี่ยลง ทำให้ขอบบ่อพังนะครับผม ต้นตะขบผมก็กำลังสวยงามนะครับ อันนี้ต้นมะรุม ก็ผมก็จะเอามาใส่ เนี่ยเห็นป่ะ พอตรงนี้มันต่ำ มันก็ซะลงไป ทลายลงไปริมบ่อ ทำให้ขอบบ่อพังนะครับเนาะ ผมก็เลยจะเอามาใส่สักห้าหกเที่ยวนะครับ รถก็จะวิ่งไกลหน่อย แต่ไม่เป็นไร กันเอง หญ้าแถวนี้ก็ยังไม่ได้ตัด ว่าจะเอาวัวมาผูกให้กินเล่นไปนะครับ พนักงานฉีกตั๋วเราก็มาเข้าร่มก่อนนะครับ เข้าร่มก่อน วันนี้ก็เอาไอ้ปุ๋ยขี้วัวมาใส่ต้นไม้นะครับ พรวนดินต้นยางนาแล้วก็ไอ้ต้นขี้เหล็กนะครับ ก็เตรียมใส่ปุ๋ยมูลวัวเนาะ ใส่ไปเผื่อว่าอนาคตเขาโต อันนี้คือต้นมะเค็งนะครับผม ต้นเค็งหรือต้นลูกหยีมั้ง ผมก็ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไร แต่บ้านผมเรียกต้นเค็งนะครับ ก็เป็นหน่วยดำๆ อยู่นะครับผมนะ ตอนลูกดิบๆ เนี่ยกิน เอาไปตำกินก็อร่อย ตำเมี่ยงตำอะไร ตำเหมือนส้มตำนี่แหละนะครับ ออกฝาดๆ นะครับ หกเที่ยวก็พอนะ ตรงรกๆ นั่นมันจะมีร่องแบบนี้แหละ มันจะมีร่องน้ำเซาะอยู่ ก็ใส่เข้าไป เพราะแถวนี้มันยังสูงอยู่ อาจจะดันได้ปรับ ไม่ปรับหรอก สูงกลางอะดี เพราะเขาจะสร้างกระท่อม ฝั่งนี้ก็ว่าจะทำโรงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ เขาไม่ให้ผมปลูกอะไรเลย ตรงนี้ ไม่ปลูกก็ไม่ปลูก ก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยนะครับ คอยตัดหญ้าตัดอะไร เนี่ยคลองหนูอย่างสวยเลย เนี่ยแถวนี้ ไม่บอกใครนะเนี่ย เอาอีหลี คลองมันแล่นนี่นี่ บ่บอกใคร มาตัดหญ้าพ้อพอดี
เปลี่ยนแล้วแต่
อ๋อ นี่แหละมันแล่นไปตามแนวนี่ สวยงามตามท้องเรื่อง ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่รับชมช่องอภิวัฒน์ทำทอง หรือเพจก้าวตามรอยพ่อ หรือมังกรโมบายนะครับ ออกมานาครับ ออกมานาใส่ปุ๋ยใส่อะไรไป ตามประสาหนุ่มโสดของเรานะครับ บ๊ายบายครับผม